ประชาชนประมาณเกือบ 100% ต้องการให้เจ๊ลาออก เพราะเจ๊คืออุปสรรคของการแก้ไขปัญหาเขมร เจ๊คืออุปสรรคขวากหนามของการแก้ไขปัญหาชาติ เจ๊คืออุปสรรค อุปสรรคของเจ๊คืออะไร ไม่ใช่หน้าตาเจ๊นะ อุปสรรคของเจ๊คือมันสมองของเจ๊ ความโง่ของเจ๊ เรามีผู้นำโง่ไม่ได้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะเสียเขาพระวิหารไป เราก็ยังไม่พอ เราอาจจะเสียอะไร ตอนเรามีผู้นำโง่ เป็นอียิ่งย้วยแซ่อวยเราเสียเขาพระวิหาร ตอนนี้เรามีเจ๊ซี่โง่อีกคนนึง เราอาจจะเสียสามเหลี่ยมมรกตตรงอุบลราชธานีที่เจ๊จะไปวันพรุ่งนี้ เราอาจจะต้องเสีย ปราสาทตาเมินตดตาเมินทม ตาเมินควาย คำถามก็คือว่า พูดตรงๆนะคะ พวกเราประชาชนชาวไทยสุรินทร์และชาวสุรินทร์ชาวบุรีรัมย์และชาวต่างๆ ประชาชนชาวไทย ต้องการรักษาปราสาทตาเมินตด ต้องการรักษาปราสาทตาเมินควาย ตาเมินทมและตาปืนควาย และรวมทั้งพวกแนวปราสาทสันปันน้ำนี้ มันจะลากไปถึงที่เกาะกูดเกาะกง ซึ่งน่านน้ำเกาะกูดตรงนั้นหน้าน้ำตรงนั้น 24,000 ตารางกิโลเมตร เป็นจุดที่ไอ้ uncle ของเจ๊เนี่ยมันจะเอา แล้ว พ่อของเจ๊เป็นคนไปปราศัยเองบอกว่าเราแบ่งกันคนละครึ่ง ครึ่งพ่อครึ่งแม่มึงเหรอ นี่ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนตัว นี่ไม่ใช่ทรัพย์สินของมึง ไม่ใช่ของโคตรเหง้าสักหลาด มึงตกทอดกันมา นี่คือทรัพย์แผ่นดินสินในน้ำแผ่นดิน มึงจะแบ่งครึ่งกับมึงได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ๊บอกว่าต้องการอะไรบอกมาจะจัดให้เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าประชาชนคนไทยกองทัพไทยทั้งหมดจะต้องไว้ใจเจ๊ต่อให้นั่งประชุมสมชทุกวันเหรอจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ๊ได้เวลาที่จะต้องถอนสมอแล้วล่ะ นะ วันนี้เจ๊มีเวลาคิดอีกทั้งคืนเอาตีนก่ายหน้าผากเจ๊คิดไปเลยค่ะ วันนี้เจ๊ต้องเลิก featuring กับผัวสักวันหนึ่งนะจ๊ะ มึงไม่ต้องเอาเสาลงเข็มวันนี้นะคะ ไม่ต้องเอาเสาลงหลุมวันนี้ค่ะ อีผัวนายกรัฐมนตรี วันนี้ให้อีนายกรัฐมนตรีใช้สมองอย่างเต็มที่ มึงไม่ต้องปล่อยของออกมาค่ะ มึงสมองใช้สมองคิดค่ะ มึงไม่ต้องเอาตีนก่ายหน้าผากผัว มึงไม่ต้องเอาผัวก่ายหน้าผากตีนค่ะ วันนี้มึงคิดอย่างเต็มที่เลยค่ะ วันนี้ไม่ต้อง featuring มึงคิดเลยค่ะ มึงจะออกหรือไม่ออก มึงต้องคิดให้หนักมาก ถ้าเกิดมึง featuring เดี๋ยวมึงก็คิดไม่ออกอีก นะ มันเพลินไง เดี๋ยวมึงก็เพลินแล้วก็คิดไม่ออกอีกว่าควรจะต้องทำยังไง สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่ว เดี๋ยวจะแยกไม่ออกอีก ทำไม ฉันพูดผิดตรงไหน ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิด ไหนเอาปากกามาวงสิ ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิด ไหนเอาปากกามาวง เอาปากกามาวง มึง เดี๋ยวถ้าเกิดมันช่องนี้มันดับลงอ่ะ มึงก็ไปที่ช่องดร.มัลลิกา4นะ ถ้ามันดับลงอีกก็ไปที่ดร.มัลลิกา6นะ มันจะเรียง ตามตัวเลข แหมจริตจักร้านเนาะ มึง ไม่ต้องมานั่งแบบว่าแหมรับไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้แหละ นะ วันนี้ดร.มัลลิกาได้รับรายงานว่ามันมีบางพรรคการเมืองประชุมกันแล้วแต่ว่าแถลงข่าวออกไปว่ากูจะไม่ถอนสมอและขณะเดียวกันก็มีบางพรรคการเมืองประชุมกันแล้วแต่ไม่แถลงข่าวต่อประชาชนแต่ว่าปล่อยให้นายกรัฐมนตรีไปถอนสมอตัวเองขณะเดียวกันก็มีบางพรรคการเมืองที่ประชุมกันแล้วแต่ว่ายังไม่มีการแถลงข่าวแล้วก็ยื่นเงื่อนไขไปให้กับนายกรัฐมนตรีให้ไปถอนสมอตัวเองถอนสมอนะคะ ถอนสมอไม่ใช่แค่นอนถอนสมอค่ะไม่ใช่แค่นอนถอน โอเคนะคะถอนสมอแปลว่าลาออกไปไม่ใช่นอนถอน โอเคนะคะ คือยิ่งโง่ๆอยู่เดี๋ยวก็ไม่รู้อีกว่าถอนสมอแปลว่าอะไรคะพี่ดร.มัลลิกาคะอีก กูเลยต้องพูดชัดๆไปเลยถอนสมอนะคะไม่ใช่การนอนถอน โอเคนะคะ พวกมึงยิ้มหัวเราะนี่แปลว่าอะไร มึงหัวเราะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเข้าใจหรือว่าแปลว่าไม่เข้าใจ หัวเราะนี่แปลว่าอะไรจ๊ะ ก็ยิ่งสึงตึงอยู่ไงมันจะแยกออกไหมระหว่างว่าคำว่านอนถอนกับนอนถอน กับถอนสมอมันจะแยกออกไหมว่ามันแบบไหน เขาเรียกร้องให้คุณถอนสมอแปลว่าให้ลาออกไป มีคนบอก ผมไม่เกี่ยวเด้อมีคนบอกเข้าใจสิแหมเข้าใจทีเดียวนะ เข้าใจกันใหญ่เข้าใจแหม ถอนหมอนะคะไม่ใช่ถอนจะงอย ถอนสมอจ้ะไม่ให้ไปนั่งนอนถอนจะงอย มึงไม่ต้องเขียนมาก็ได้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วมึงจะเขียนมาเพื่ออะไรล่ะเดี๋ยวแม่งก็โดนบล็อกอีกไม่ต้องเขียนไม่ต้องบรรยายไม่ต้องสำทับ แหมสำทับจังเลยนะแหมที่เรื่องชาติเรื่องบ้านเรื่องเมือง นะมึงเสือกแม่งไม่เข้าใจนะ ทีเรื่องไงถอนจะงอยนี่แหมเสือกเข้าใจเก็ตขึ้นมาทันใดกันเลยทีเดียวอีช้อย มาที่เรื่องบ้านเรื่องเมืองเสือกเอาไปต่อรองเอาไปแลกปูแลกปลาแลกหอยแลกปู บ้านเมืองนะเว้ย ไม่ใช่นาแปลงน้อยของเมืองที่จะเอาไปยกให้ฮุนเซนได้ง่ายๆ บ้านเมืองไม่ใช่นาแปลงน้อยอีนี่บ้านเมือง ไม่ใช่ของที่อยู่ในวัง แหมจริงๆเลย บ้านเมืองมึงจะเอาไปแลกปูแลกปลาไม่ได้หรอกบ้านเมืองมึงจะเอาไปแลกนั่นแลกนี่ยังไงกันแล้วบ้านเมืองคือบ้านเมืองของพวกเราทั้งปวง67 ล้านคนไม่ใช่บ้านมึงไม่ใช่เรือนมึงไม่ใช่แม่ที่ดินของมึงแม่ไอ้นาแปลงน้อยของมึงเนี่ยอยู่วางไหนก็ตามแต่มึงจะเอาไปยกให้ใครยกให้ฮุนมาเน็ตยกให้ฮุนเซนเรื่องของมึงไม่มีใครเกี่ยวกับมึงหรอกแต่ว่า นั่นมันนาแปลงน้อยมึงมึงจะยกให้ใครก็เรื่องของมึงสิ นี่ประเทศชาติบ้านเมืองมึงจะไปยกให้เขาได้ยังไงกันปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองตดและรวมทั้งเนี่ยพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตและอะไรต่างๆรวมทั้งปราสาทตาเมืองควายเนี่ยเรารักษาไว้แต่ควายอย่างมึงเนี่ยเราไม่ต้องการมึงจะไปอยู่กับฮุนซินก็ไปเลย
ทำไมมึงถึงกลัวทหารปฏิวัติ
ทำไมถึงกลัวทหารปฏิวัติทำไม
กับโจรกลัวตำรวจอะ ถ้ามึงเป็นคนดีเนี่ยนะ มึงไม่กลัวตำรวจหรอกเดินชนตำรวจมึงยังไม่กลัวเลย เพราะฉะนั้นมันมีแต่นักการเมืองเหี้ยๆเท่านั้นแหละที่มาสร้างวาทกรรมว่าปฏิวัติปฏิวัติประเทศชาติถอยหลังประเทศชาติถอยหลังประเทศชาติมันไม่ถอยหลังหรอกประเทศชาติมันก็อยู่ของมัน เพราะฉะนั้นคำถามก่อนไอ้พวกประชาชนที่บอกกลัวทหารปฏิวัติทำประเทศชาติถอยหลังประเทศชาติถอยหลัง วันย้อนกลับมาก่อน เวลามึงเลือกนักการเมืองเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเลือกใครเข้าไปล่ะ มึงไม่เลือกนักการเมืองดีๆเข้าไปล่ะ
อืม
มึงเลือกแต่นักการเมืองแจกเงินนักการเมืองโกงกินพอนักการเมืองเข้าไปโกงกิน ไอ้เหี้ยประเทศชาติไปไม่ได้
อืม
ทหารก็ปฏิวัติแล้วมึงก็ด่าทหาร
อืม
ทั้งที่คนที่เป็นคนเลือกมึงเนี่ย คนที่เป็นคนเลือกนักการเมืองเหี้ยๆคือใครก็คือมึงหรือเปล่า
อืม อืม
แต่มึงมาโทษทหารว่าทหารเนี่ยไม่ฟังเสียงประชาชนไอ้เหี้ยก็ประชาชนส้นตีนอย่างมึงอะเลือกคนเหี้ยเข้าสภา
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างก่อนกูจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลย บ้านหนึ่งหลังมีลูกสองคน
อืม
ลูกเนี่ยแม่งแย่งของเล่นแย่งของกินกัน
อืม
คำถามก่อนพ่อแม่จะทำไง
อืมพวกแม่ทำไง
ไอ้เหี้ยพ่อแม่ต้องตีลูกเลยตีทั้งคู่
อ่า อ่า
ลิฟต์ของเล่นไม่ให้เล่น
อ่าอ่า
หลักการเดียวกันก็นักการเมืองเหี้ยๆก็แย่งกันแดกแย่งกันกินยังไม่พอ ขัดผลประโยชน์กันเองอีก
อืม
พอขัดประโยชน์ทหารก็คือพ่อแม่นี่แหละไอ้เหี้ยกูต้องยึดอำนาจ
อืม
ไม่ให้พวกมึงตีกันเพราะทุกครั้งที่ทหารออกคือพวกมึงต่างหากที่ตีกัน
อืม อืม
พวกมึงโกงกินกันจนประเทศชาติแม่งชิบหายเขาถึงออก
อืม
ถ้ามึงไม่กินทหารจะออกไหม
อืมก็ไม่ออก
แล้วมึงบอกว่าประเทศชาติถอยหลังถอยหลังไอ้เหี้ยมึงห่วงตัวมึงก่อนเถอะ
และขณะเดียวกันความมั่นคง
หาเช้ากินค่ำเนี่ยเลี้ยงลูกพ่อแม่ให้มึงให้ดีอยู่ดีก่อนมึงไม่ต้องไปมองไกลว่าประเทศชาติถอยหลังเถอะมึงขับวินหาเช้ากินค่ำแดกกันให้ได้ก่อน นะ มึงยังชีวิตมึงยังดักดานอยู่อย่างนี้เลย มึงไม่รู้จักทำมาหาแดกเพราะนั้นรัฐบาลไหนมึงก็จนเหมือนเดิม
อืม
ถ้ามึงยังไม่ปฏิรูปสังขรณ์ชีวิตมึงมึงก็เหมือนเดิมรัฐบาลไหนมึงก็เหมือนเดิมมึงอย่าไปโทษทหารก็มึงเลือกคนเหี้ยๆเข้ามา พอคนเหี้ยๆโกงกินทหารก็ออกเพราะฉะนั้น
อืม
ตอนมึงเลือกเนี่ยทำไมมึงไม่เลือกคนดีๆอ่ะ
ทำไม
มึงเลือกคนเหี้ยเข้ามาเพราะเลือกคนเหี้ยเข้ามา
อืม อืม
มันก็เหมือนมึงเลือกเมียน่ะ
อืม
มึงเลือกเมียเป็นกะหรี่
อืม
มึงก็ต้องรับสภาพว่าเมียมึงก็ต้องไปเย็ดกับผู้ชายคนอื่น
อืม อืม
มึงเลือกเมียเป็นกะหรี่แต่มึงไปดราม่าว่าห้ามเมียมึงไปเย็ดกับคนอื่น
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยตรรกะผิดหรือเปล่าเหมือนกันมึงเลือกนักการเมืองเป็นกะหรี่ไอ้เหี้ยมันก็มั่วกันไปหมด
อืม อืม
พอมันมั่วไปหมดมึงก็แล้วไง พอโดนตำรวจจับมึงก็ไปด่าตำรวจจับเมียกูทำไม
อืม อืม
เมียกูหาเงินเลี้ยงผัวอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็โทษไปหมด
อืม อืม เออ อืม
เนี่ยคือตรรกะมันเริ่มตั้งแต่มึงติดกระดุมแรกๆผิดแล้วที่มึงเลือกนักการเมืองเหี้ยๆเข้ามา
อืม
เพราะมึงจะหวังเงินพอโกงกินกับประเทศชาติไปไม่รอดทหารออกมามึงก็ด่าทหารไอ้เหี้ย แล้วมึงก็บอกว่ารัฐบาลทหารแล้วยังไงอ่ะ มีรัฐบาลทหารมึงก็ต้องทำมาหาแดกอยู่ดีมึงทำกับรัฐบาลนักการเมืองมามึงไม่ต้องทำมาหาแดกกันดิ
อืม
ไอ้เหี้ย
จริง จริงโอ้โห FC คุณนัทแม่งเพียบเลยว่ะ
มันเริ่มตั้งแต่มึงเลือกคนเหี้ยเข้ามาแล้ว
เออ
แล้วอย่าบอกนะว่ามึงไม่รู้ว่าใครเหี้ยมึงก็รู้ว่าใครเหี้ยมั่งแต่มึงก็เลือกพอมึงเลือกคนเหี้ยเข้ามาประเทศชาติไปไม่ได้โกงกินกันไอ้เหี้ยก็ทหารก็ออกก็มันก็เป็นรูทีนอยู่แล้วนะไอ้เหี้ย
อืม
แต่มึงโทษแต่ทหาร
อืม
นะถ้าจะออกแม่งออกได้ทุกวันเลยสัตว์
อืม
เขาก็ไม่ได้ออกเพราะเขาออกมาทุกครั้งเพราะว่าแม่งติดล็อกทุกครั้ง
อืม อืม
เรื่องมีแค่นี้ไอ้เหี้ยส่วนไอ้นักการเมืองที่มาสร้างวัฒกรรมไอ้ส้นตีนทั้งหลายแบบเอ้ยไม่ปฏิวัติทำไมประเทศชาติแม่งไม่ถอยหลังหรอกมึงห่วงผลประโยชน์มึง
อืม
เพราะการเลือกตั้งทุกครั้งพวกมึงต่างหากที่มึงต้องเสียเงินลงเลือกตั้งซื้อเสียง
อืม อืม
มึงไม่อยากเสียเงินอีกมึงก็เลยมาดราม่าว่าทหารออกมาทหารออกมาทหารออกมา
อืม อืม อืม
ก็มึงก็อย่าทะเลาะกันสิไอ้สัส
เอ้ยสัตว์
มึงทะเลาะกันเหี้ยอะไร
เฮ้ยเสียดทำเหี้ยอะไร
มึงก็แบ่งแดกกันทุกเค้กทุกก้อนก็แบ่งแดกกันดีๆที่ไอ้เหี้ยมึงอย่ากัดกัน
อืม อืมไม่จะกัดกัน
ทุกครั้งที่ทหารออกเพราะพวกมึงอ่ะ
เพราะพวกมึง
แบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวเอง
เออแล้วมึง และที่สำคัญที่สุดเรื่องความมั่นคงอ่ะปะปี เรื่องความมั่นคงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทหารซีเรียสที่สุดไหมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทหารซีเรียสสามอย่าง
ทหารเขาก็ต้องซีเรียสอยู่แล้วอ่ะอาชีพเขาก็ต้องดูแลแผ่นดิน
เออ
อาชีพเขาก็ดูแลเป็นและคำถามก่อนนักการเมืองที่แม่งขายแผ่นดินมึงคิดทหารเขาจะอยู่ทำไมอ่ะเขาจะเก็บไว้ทำไม
อืม อืม
เหมือนกันนี่เหี้ย
อืม
ก็ถ้างั้นเอาวนกลับมาเรื่องเดิมเลย ก็ถ้ามึงรู้ว่าใครเหี้ยแล้วมึงเลือกเข้ามา มันก็ต้องทำเหี้ย
อืม
ถูกป่ะ
อืม
อ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงเลือกเข้ามาทำไมล่ะ
อืม
ก่อนเลือกมึงคิดสิ
อืม มึงคิดเสร็จอีช้อย
มึงเลือกคนเหี้ยเข้ามา
อืม อืม
พอมึงเลือกคนเหี้ยเข้ามาบ้านเมืองไปไม่ได้ทหารออกมึงเข้ามาด่าทหาร
อืม
แล้วทำไมวันมึงไม่เลือกคนดีเข้ามาล่ะ
เอามึงก็เลือกคนดีสิอีช้อย
หรือถ้าคนมึงจะบอกว่าคนดีไม่มีมึงก็เลือกคนที่แม่งเลวน้อยที่สุดสิ
เออคนดีไม่มีก็เลือกคนที่เลวน้อยที่สุด
แต่นี่มึงเสือกไอ้เหี้ยเลือกเลวสุดขั้วชั่วสุดติ่งมา
เออแม่งบางคนไม่เก่าค้ายาอีห่า
ในโลกนี้แม่งไม่มีใครดี 100% หรอก
อืม
ถ้ามึงจะเลือกมึงควรเลือกคนที่แม่งเลวน้อยที่สุด
เลวน้อยที่สุด
และความเลวนั้นมึงรับได้
ความเลวมึงพอจะรับไหว
โลกนี้มึงอย่าเลือกคนดี 100%
อืม
แม่งไม่มีคนดี 100% หรอก
อืม จบยัง มีอีกไหม
เยอะไอ้เหี้ย
เยอะเลย เพื่อคุณนั่งเลยได้ไหมคุณนั่งจัดรายการกับดิฉันเลยได้ไหมคะขอเชิญค่ะ
ไม่ได้หรอก
ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ
วิกฤตของมึงคนเดียว
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขอ
นายกรัฐมนตรีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่จะบอกให้ค่ะคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีวิกฤตนี้เป็นวิกฤตของมึงคนเดียว วิกฤตของมึงคนเดียว ไม่ใช่วิกฤตของประเทศชาติไม่ใช่วิกฤตของกองทัพไม่ใช่วิกฤตของประชาชนแต่ตอนนี้ประชาชนจะมีวิกฤตถ้ามึงไม่ลาออกเพราะว่าเนี่ยเป็นวิกฤตของมึงคนเดียวมึงจะเอาคนอื่นไปเกี่ยวไม่ได้ ต้องถอนสมอค่ะ ต้องถอนสมอนายกต้องถอนสมอค่ะคุณต้องถอนสมออย่างเดียวเลยเป็นวิกฤตของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่วิกฤตของคนอื่น คุณอยู่ต่อประชาชนก็มีเงื่อนไขทหารก็มีเงื่อนไข คุณอยู่ต่อประชาชนก็ทนไม่ไหวคุณอยู่ต่อไม่มีข้าราชการกระทรวงใดเขาเนี่ยรับคุณได้อีกต่อไปเพราะใครจะไว้ใจให้คุณเป็นประธานการประชุม เรื่องลับในราชการทั้งหลาย ปลัดกระทรวงต่างๆจะไว้วางใจให้คุณมานั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมคุณเป็นประธานบอร์ดตั้งประมาณ40บอร์ดในฐานะนายกรัฐมนตรีทุกๆบอร์ดล้วนเป็นความลับราชการ คำถามก็คือว่า เขาจะไว้วางใจคุณได้อย่างไร เขาจะไว้วางใจคุณได้อย่างไรกัน ใครยังไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอยู่ให้กด2ใครที่ไม่ไว้วางใจและต้องการให้ลาออกให้กด1ค่ะ ใครไม่ไว้วางใจนายกผู้นี้แล้วให้กด1ไปเลยค่ะส่วนใครนะคะยังไว้วางใจอยู่นายกสง่างามมากแก้ปัญหาได้ดีมากปฏิภาณไหวพริบ นะคะขมิบขมิบเสร็จแล้วก็เรียบร้อยเลยอ่ะให้กด2มาเลยค่ะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะใครที่อยากจะติดตามช่องนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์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 ไปเลยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะอ่ะจังสั้นละสู่โอเคนะคะก็จังสั้นละ โอเคเนาะ ปลิวสิคะรออะไรล่ะพูดขนาดนั้นแม่งก็ต้องปลิวสิ ก็เฮียแกพูดสักขนาดนั้นมึงคิดว่ายังไงล่ะก็ปลิวนะสิจะเหลือล่ะ พูดขนาดนั้นก็ปลิวนะสิ ก็ท่านผู้บัญชาการที่บ้านเนี่ยผบ.เนี่ยแหมใช่ตึงขนาดนั้นน่ะ ไม่มีหย่อนไม่มีลดไม่มีผ่อนเลยตึงขนาดนั้นปลิวสิคะรออะไรล่ะแม่งก็ปลิวตลอดอ่ะ ทีนี้เข้าใจหรือยัง ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ ต้องยังไงทีนี้เนี่ยมึงนึกดูก็แล้วกัน ดร.มัลลิกาว่าแรงแล้วเนี่ยผัวดร.มัลลิกาแรงกว่า ดร.มัลลิกาว่าฟาดแล้วเนี่ยผัวดร.มัลลิกาแม่งฟาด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 กว่า ดร.มัลลิกาว่าสุดแล้วเนี่ยผัวดร.มัลลิกาแม่งสุดกว่าทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง ท่านผู้บัญชาการใช่ผบ.แม่งสุดอยู่แล้วผบ.สุดอยู่แล้วจ้าสุดทุกเรื่อง สุดทุกเรื่องตึงทุกเรื่อง ปลิวเลยค่ะ TikTok แม่งปลิวเลย ปลิวเลยจ้า